รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารของตลาดบางขุนศรีเขามีมาตรการการป้องกันโควิด -19 ให้กับผู้บริโภคยังไงไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 สำนักงานเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 30 วัดเจ้าอามได้มาให้การบริการตรวจเชื้อโควิด -19 ฟรีให้กับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าหน้าที่ตลาดบางขุนศรีเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการภายในตลาดบางขุนศรี และเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาหลังการนำสารคัดหลั่งไปตรวจอย่างละเอียดพบว่าไม่มีผู้ใดติดเชื้อมีผลเป็นลบตลาดบางขุนศรีปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางเขตบางกอกน้อยแล้วก็กระทรวงสาธารณสุข30วัดเจ้าอามนะคะกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคนะคะได้กรุณามาตรวจวัดโควิด ให้กับแม่ค้าชาวตลาดบางขุนศรีนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการเดินมาจับจ่ายใช้สอยของตลาดค่ะก็ตอนนี้ก็พวกแม่ค้าก็เริ่มทยอยมาตรวจวัดโควิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดได้ผลยังไงเราจะแจ้งให้ทราบนะคะทาง Facebook ของตลาดค่ะก็อยากจะให้ความมั่นใจกับพวกลูกค้าทุกท่านว่าทางเราเนี่ยได้ทำตามมาตรการของรัฐอย่างเคร่งครัดนะคะยังไงก็มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดได้อย่างปลอดภัยค่ะค่ะส่วน ในของแม่ค้านะคะของเราก็จะมีการ ป้องกันแล้วก็มีมาตรการป้องกันก็คือ1วัดอุณหภูมินะคะแล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีคาสแมสแล้วก็ใส่หมวกนะคะเพื่อป้องกัน เชื้อโรคหรืออะไรต่างๆค่ะแล้วก็ ช่วงที่โต๊ะอาหารเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดโต๊ะให้ตลอดเวลานะคะก็เชิญลูกค้านะคะทุกท่านมาจับจ่ายใช้สอยของเราจะมีทั้งอาหารสำเร็จรูปนะคะมีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารสดนะคะรวมถึงมีเครื่องใช้ต่างๆที่จะต้องอุปโภคบริโภคในประจำวันด้วยค่ะยังไงก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านมาอุดหนุนตลาดบางขุนศรีได้เลยนะคะและยังไงก็ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุข30ศูนย์วัดเจ้าอามด้วยนะคะแล้วก็ทางเขตบางกอกน้อยแล้วก็ทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆงดเว้นการสัมผัสเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากโควิดแล้วค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังถนนจรัญสนิทวงศ์ก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดบางขุนศรีแขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยแห่งนี้นะคะที่นี่มีอาหารใหม่สดพร้อมรับประทานไว้คอยบริการคุณผู้ชมตลอดทั้งวันค่ะ ที่สำคัญห่างไกลโควิดแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ